พวกเรามาแล้ว โอ้ยนี่มันอะไร พวกแกได้เวลาตายกันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยยิงมันพวกเราอพยพเร็ว ปล่อยเครื่องบินไปเลยเอา แล้วฮ่าฮ่าหมดเลย เอาเลย นี่มันสถานการณ์ไม่ดีแล้วอ่ะจริงด้วยอ่ะ ทำไงดีล่ะ อะไร เนี่ยพวกเราหนีเร็วพวกเราจะไม่รอด อะไรอ่ะจะหนีไปไหนเอาละเพื่อน จัดการเลยได้เลยโอ้ไม่นะ <laughs> พวกแกไม่รอด ช่วยด้วย อะไรกันเนี่ย แก วิ่งวิ่งวิ่ง มันมาแล้วจะจัดการไงดี อ้าวไปเลย พวกแกไม่รอดแน่หรอก เฮ้ย เราต้องใช้ระเบิดเอาไป เนี่ยแกตายตายให้หมด ตาย เฮ้ย อย่านะ แกไม่มีวันรอดหรอก อะไรวะน่ะ เจ้าวันตายแล้วโอ้ย เยอะจริงๆเลย เยอะกันจริงๆเลย เอาไป โอ้ยตายซะ ยังไม่ตายอีกเหรอมาช่วยแล้ว ตายซะแก ไม่ไหวแล้ว ตายที่หมดนะ เอ๊ะ ไม่มีอะไรอ่ะ ใช่ ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยอ่ะ เงียบเงียบเข้าไว้ ดีแล้วนะ เร็วๆพวก ฉันคิดว่าที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วอ่ะ พวกแก สงสาร พวกแกจะมี โอ้ไม่นะลูกของฉัน วิ่งดีกว่า แล้วพวกแกต้องชดใช้ ชดใช้อะไรอ่ะนี่ ไม่นะ เอา ขอบคุณ ไม่เป็นไร เนี่ย เยี่ยมไปเลย